ทำไปเยอะครับ
ไปยืน act ดิไปยืน act ต่อหน้าเยอะดิไปยืนที่เดียวกันเลย
ผมรำคาญเสียง
เฮ้ยมึงจะรำคาญกูก็บอกตรงไอ้ควายสัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรสัตว์มึงเป็นอะไร
ไม่ใช่
เหี้ย สัตว์กูย่ำกระหม่อมแม่งเลย
ไม่มันมีเสียง เอ็น พี ซี อ่ะ
อ่ะโอ้โหมึงอยู่ๆก็รำคาญกูเฉยเลย
ไม่รำคาญพี่
เฮ้ยพี่แจ๊คสวัสดีครับ เย้
เฮ้ยกือ
กูไม่พูดอะแล้วกูยืนกูไม่พูดกันนะกูยืน act อะกูไม่กูไม่พูดแล้วกูยืนแล้วกู act อะทำไมอะกู act อะ
สวัสดีครับ
ก็กู act อะ
สวัสดีครับ
ก็กู act อะก็กู act อะ
ครับ
กูไม่พูดอะ
ยิงเสือที่เขา
กู act กูปั่น loop เสร็จกูมากวนสตีต่ออะ
อะไรวะ ไม่ได้ยินไม่ได้ฟัง เฮ้ย
แถวนี้กู stay ชีพแล้วก็มึง stay ฮีบกูเล่นไม่ได้ยิง
Yeah.
รอรอรอเจ๊ทำอะไร รอเจ๊ โคตรเฟี้ยวเลยเนี่ย
แถวนี้มึงโคตรเถื่อนหน้ามึงล่วงหลีกไปไอ้สัตว์หลีกไปไอ้โง่มีทั้ง เอ เค มีทั้งลูกโม่ยิงพ่อมึงล่วงปุ้งปุ้งแถวนี้มึงโคตรเถื่อนยิงพ่อมึงตายสมองกระจายสยองกันไปมึงหอนทำไมมึงหลอนไปไกลมึงหลอนอะไรแถวนี้มันโคตรเถื่อน
แม่งก็จะเมาแม่งก็จะหายเพราะกูเพิ่งยำกัญชาเสร็จและมึงคนดูที่กูทำที่กูรันให้มึงฟังว่ามึงกำลังจะตามเด็กพวกมึงมาฟังกูเป็นพาเรทเข้ามาเฝ้าที่กูโฟล์ไม่มึงเศร้ากูเลยโทรแล้วก็เดาไม่มึงโชว์
รอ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 ทำอะไรได้ยินนะเพื่อน
อะไรนะครับ
ได้ยินนะเพื่อน
อะไรนะ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ว่าไง
ทำอะไรเพื่อนมีคลิปอะไร
อ๋อไปงานร้านมาแล้วได้มาสองลูกไงงานร้านแก๊งอะแล้วได้มาสองลูก
เฮ้ยโหดดีเพื่อน
เพิ่งงานมาเสร็จเนี่ยเหนื่อย
เฮ้ยไม่ไม่ไอไอเจนไม่มาเพื่อน
อ๋อไม่แล้วมึงโดนได้ไง
ไปนะเพื่อน ไปนะ โดนโดนได้ไงเหรอ ผมไม่ได้ใส่กล่องไงเพื่อนผมไม่เกียจใส่
อ๋อแล้วก็ไปไปได้ธนาคารแล้วก็ไปได้งานร้านประชาชนมาด้วย
โหอยู่เพื่อนเอาจริงอ่ะ
แล้วก็ได้ airdrop ด้วยเดี๋ยวจะได้ airdrop
โคตร run อ่ะเพราะว่านาย run ยัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้ airdrop ด้วยเดี๋ยวได้ airdrop ด้วย
เพราะนาย run ยี่สิบสี่จริงครับเพื่อนเนี่ยมีคนถามอ่ะ
ทีมธรรมดาธรรมดาธรรมดา
อยู่นี่
แม่งโหดจริงเพื่อน
ธรรมดา
ผมเห็นนายตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้วเพื่อน
ไม่ผมไม่ได้ใช้แต่กำลังไงผมใช้สมองเล่นไง
เอาดีเพื่อน
<laughs> โดนกูด่า โดนกูด่า
เอ๊ะนายมีนี่ยังเพื่อนข่งเบ้งอ่ะข่งเบ้งอ่ะ
ผมมีเนี่ย
แจ็ค
คนที่ฉลาดที่สุดในโลกอะอยู่กับผมอะ
แจ็
สุมาเอียสุมาเอีย
ค
สุมาเอีย
ชื่ออะไรหลงปงอะไรอย่างเนี่ยหลงปงหลงปงอะไรอะ
หลงอังปื้อหลงอังปื้อ เคยเห็นไหม รู้จักไหมหลงอังปื้ออะเสี่ยวลังโห่อะ
ไม่คนมีไฟเขาจะเล่นกันพวกหมดหมดไฟหลบหน่อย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 หมดไฟหลบหน่อยหมดไฟหลบหน่อยคนมีไฟเขาจะเล่นกันหลบหน่อยหลบหน่อยคนหมดไฟอะ
อะไรใครหมดไฟไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
ไม่หมดไฟทำไมโดนวะ
ซุนวูอ่ะซุนวูอ่ะ
อะไรนะ
ลบรอยครั้งชนะ
ไม่มันก็ต้องมีผิดพงผิดพลาดกันบ้างเว้ยบางทีอ่ะโอ้โหแจ็ค ใช่ไหมล่ะ หวังอึ้งกืออ่ะหวังอึ้งกือ
ไม่เมโลนมันหม่งไม้อะเพื่อนไม้
อ๋อหม่งอะไรเพื่อนผมไม่เคยหม่งไม้ ผมอ่ะหม่งอย่างเดียวเลยหม่งบอลหม่งแล้วก็ผมอ่ะ
เยีย แจ๊ะป่ะแจ๊ะ ไม่ค่อยไหวแล้วเพื่อนงานร้านเยอะกว่านี้ละ เดี๋ยวเปิดเพลงนี้ฟัง
แจ็คเคยฟังเพลงนี้ปะมันมีเพลงหนึ่งเว้ยใน TikTok อ่ะ ไอฮาร์ดมาร้องไงนะฮาร์ด
หวางจักหน่อยบ่นะสวยเท่าหาแน่เด้อใช่ป่ะเพลงเนี้ย
ร้องไงนะ
เรื่อยกัน
มันร้องไงนะอันนั้นอ่ะ
อะไรพี่
เฮ้ยเฮ้ยพวกเราเดี๋ยวไป airdrop เอา airdrop ชิวๆดีกว่า
ได้ drop ชิวๆอ่ะแบบไม่ต้องบวกกับใครอ่ะโอ้
เดี๋ยวเราไป airdrop ชิวๆดีกว่าเราชิวๆอ่ะ
รวย airdrop อ่ะ
เก่าอะเก่าจัดอะ
ชิวๆอะชิวๆอะเอา airdrop ชิวๆอ่ะ เดี๋ยวไป airdrop แก๊งเดี๋ยวมั้งถ้าไปเล่นได้ไปนะ
เฮ้ย
เฮ้ยโจเซฟท้องนะกูบอกก่อนนะโจเซฟท้องนะท้องนะพูดไว้ก่อนนะท้องนะ เออ airdrop มาแล้ว
พี่แจ๊คสวัสดีครับพี่
แม่งก็จะเมาแม่งก็จะหายตะก็เพิ่งยังบัญชาเสร็จแล้วมึงแล้วเรียนดูที่กูทำที่กูทำ
อันนี้ใช่แก๊งที่โดนทากาเย็นงานร้านป่ะครับใช่ไหม
ดูดใบจากระวังปอดดำนะครับ มันก็ต้องมีโดนบ้างเว้ย
ที่แพ้เพราะอะไรเหรอที่แพ้เพราะอะไรอ๋อไม่มีวินัยอ๋อ แบบนี้นี่เอง
โอ้มาเต็มสิบครับมาวันนี้มายี่สิบยี่ครบคนเลยครับผม ที่แพ้เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเพราะว่าแบบว่าโดนไม้ครับ ไม่มีอะไรเลย แพ้เพราะผิดพลาดเล็กน้อยโอ้โห
ข้อที่ดีของ ยู เอฟ หนึ่งข้อคือข้ออ้างนะครับผม
ข้อที่ดี คือไม่ใช่ครับ ข้อที่ดีของ ยู เอฟ คือโหดครับโหดแล้วก็มีไม่ได้แล้วด้วย ข้อที่สองนะ
ข้อดีอย่างเดียวเลยครับข้ออ้างครับดีที่สุดละข้อนี้
ข้ ข้อข้อที่สองคือมีผมข้อที่สองนะ มีผมอยู่ข้อที่สองเลยโคตรโหดข้อเนี้ยสำคัญสัตว์
ทำไม ยู เอฟ บอกว่าโหดแล้วแพ้ทากาเย็นคาร้านเลยครับ โอ้โหทำไมไปถาม
ยอมให้นิดๆหน่อยๆครับ เด็กให้เด็กได้ใจหน่อยเว้ย
ยอม
ได้ตลอดเขาก็ไม่กล้าเล่นดิ
เสียจริงครับอ๋อเสียจริงครับอันนี้
เฮ้ย เอซี่ล็อกซี่อ่ะ
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่ายอมให้เด็กมันหน่อยเพื่อนเดี๋ยวเด็กมันไม่ได้เกิดเว้ย เราอะอยู่มานานแล้วเราอะโต รุ่นโตรุ่นเก่าอะ เราต้องหลีกทางให้เด็กรุ่นใหม่
เอ้าทำไม ยู เอฟ ไม่ได้ลูปร้านเลยครับอ๋อโดนครอบครัวหล่อยไงครับผม
ลูปเมื่อกี้งัดฟรีเอ้ยลูปเมื่อกี้งัดพังเลยครับงัดดันแบบว่าพังเลยครับผม
อ๋อที่ได้ตลอดเพราะเขาไม่มาเล่นเหรอครับเอ้าทำไมเป็นงั้นล่ะ
ที่ได้ตลอดเพราะว่าโหดเกินไปเดี๋ยวไม่มีใครมาเล่นครับโห
เมื่อเธอจะไปทั้งสองตาไม่ว่าวันไหนฉันก็ยังเก็บ เราจริงเพลงนี้เพราะแบบ ช่วงนี้มัน
ทำไมเขาถึงมาสิบคนแล้วแพ้ครับอ๋อเพราะตัวหลักๆเขาไม่ค่อยมาครับสันหลังยาวจัดเลยครับโอ้โหไม่เป็นอย่างนั้นได้ไงนะ
เอ้าคืออะไร เอางี้พี่ยูผมกับแจ็คใครหลอกอ่ะเนี่ยท่าเดียวกันเดะเลยนะ
ทำ
ใครหลอกอ่ะ
ทำเหมือนดีเลยครับแต่ว่าดีแค่เหมือนอย่างเดียวเลยเอ้าทำไมไปทำว่าเขากันล่ะน้อง
ฟังนะเมโล
แต่ว่าข้อดีคือ ยู เอฟ ปรับปรุง ปรับปรุงตัวครับมาครบทุกวันมาตั้งแต่แบบหกโมงเย็นหลังรีมาเข้ามาเป็นสิบยี่สิบ
หกโมงเห็น
เยอะเลย
หกโมงเห็นแค่เซตที่ไม่ได้งัดร้านนะครับยืนอยู่
แจ็คแจ็คมาครับผมมาครับแจ็คเพื่อนผมมานะ
พูดเหมือนดีแต่อ้างเหมือนเดิมเอ้าทำไมไปทำอย่างนั้นล่ะ
เอ้าคือมาครับ ยู เอฟ มาปกติเหมือนเดิมครับรันจัดร้อยด้วยบอกเลย คือแบบของฟูเกินตอนเนี้ย คืออยากเล่นอุ้มแล้วไงแต่มันไม่ต้องรอคนแถว
ที่ของฟูเพราะมึงยังไม่เจอกูเอาไม่ใช่ครับไม่ใช่น้องไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น้องไม่ใช่
เอ้าอันนี้อะไรอันนี้คืออะไร
ไม่ใช่ครับน้องเองก็ไปหาเมนอีกแล้ว
คือตอนนี้พร้อมมากครับพร้อมเล่นแบบตอรี่สุดๆครับแต่รอคนคนนึงกลับมาแล้วครับรอให้เล่นครับผมเผื่อเขาจะรู้
ฟันกูเหลืองมึงเครื่องกูเหรอ
ก็พอบางครั้งในบางทีก็มีพังในบางปีตอน
ไม่ค่อยดับหมดเพื่อนไปดีดับแล้ว
ไปดับไปดับเก็บไอ้ดับชิวๆอ่ะ
ฟรีๆไม่มีใครกล้าชนไปดีกว่า
เก็บ airdrop แกงลูกหนึ่งอ่ะลูกหนึ่งอ่ะแจ็คลูกหนึ่งเก็บฟรีอยู่
ลองลงมาครอบครัวดูอาจจะเหนื่อยกว่าเดิมนั่นเอ้าทำไมไปท้าเขาอย่างนั้นล่ะเขาไม่กล้าหรอกครับเขาไม่กล้าหรอกอย่าไปท้าเขาเลยเขาไม่กล้าหรอกครับ
เห็นแล้วมันไส้มันเกี้ยวเลยเกิน
ฮัลโหลครับขอจกข้าวเหนียวหน่อยได้ไหมครับ ฮัลโหลครับ
เออตั้งการเลย
ตั้งการเลย รออีกแป๊บนึงก่อนนะพี่เดี๋ยวผม
เราไปลูกไหนนะพี่
รอก่อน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 
ได้ครับ
มันมีพวก แก๊งเด็กเที่ยอยู่ ครอบครัว
เอ้ยขอหันหน่อยดิพี่
เลขอะไรเลขอะไร
เก้าเจ็ดเก้าเจ็ด
อันนี้อันนี้อันนี้หัวสีอะไรครับเนี่ย
อะไรนะครับผม
อันนี้หัวสีอะไรครับเนี่ย
ผมเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับนี่หัวสีอะไรครับ
หมายถึงสีเขียวครับ
อ๋อสีเขียวครับ
ใช่ครับ
อยากรู้เฉยครับ ตาบอดสีนิดนึง
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
ขอ go to airdrop
เกินครับหาคนมาช่วยงัดครับงัดให้ทีครับ
ทำไมเรามีเจ็ดคนแล้วใครหายไปคนอ๋อ
พายุไอ้พายุอยู่เนี่ย
อยู่อยู่อยู่มาคันผมที่พอดีอ๋อป้าหายป้าป้าอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
พายุหาย
เหลือรถปะ
พายุหาย
อ๋อเมื่อกี้ยืนอยู่ข้างหลังน่าจะแคสปะ
อ๋อ
มันแค่เหรอ
ทันทัน
เมื่อกี้ยืนอยู่ข้างหลังมาคัน
นั่นไงอยู่ไงข้างหน้าไงข้างหน้าไงนั่นไง
เอา